ทีนี้เนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันน่าเสียดายนักเตะอยู่2คน ถ้าหากว่าได้ป๋ามาดูแลตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ยังเด็กๆ มันน่าจะไปได้สวยกว่านี้ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องดร.พิวหิวเล่าทาง YouTube นะครับเรื่องเล่าเกี่ยวกับฟุตบอล ซึ่งผมนำมาถ่ายทอดแลกเปลี่ยนกันแบบฟังง่ายๆ ย่อยง่าย สบายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนว่ามาแชร์กัน โดยเฉพาะเป็นเรื่องราวของแมนยูไนเต็ดแล้วก็เน้นไปที่อดีตด้วยก็เอาใจแฟนบอลยุคเก่าๆนิดนึงยุคใหม่ๆเนี่ยเรื่องปัจจุบันมีคนเล่าให้ฟังเยอะละผมก็ต้องไปเล่าเรื่องเก่าดีกว่านะครับเพราะถือว่ามันก็น่าสนใจและช่วยรื้อฟื้นนะครับเปิดลิ้นชักความทรงจำให้กับเพื่อนๆให้กับพี่ๆให้กับน้องๆด้วยนะครับวันนี้ผมจะไปคุยเรื่องของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันการบริหารการจัดการและมันโยงถึงพวกนักเตะดาวรุ่งบางคนซึ่งควรมีอนาคตที่สดใสแต่กลับไปไม่สุดอย่างที่คิดนะครับอย่างที่หลายคนรู้กันนะครับหนึ่งในวิธีการบริหารหรือว่า manage ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เกี่ยวกับพวกนักเตะดาวรุ่งคือการเข้าถึงอย่างเต็มที่ถ้ามีนักเตะเด็กๆคนไหนนะครับเติบโตมาจากอะคาเดมี่หรือว่าเยาวชนนะครับมีแววพอที่จะขึ้นชุดใหญ่ได้และพอขึ้นมาแล้วสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ถึงตรงนั้นเนี่ยป๋าจะเรียกว่าเอาใจใส่มากเป็นพิเศษดูแลอย่างดีถ้าให้ใช้ศัพท์ก็คือถึงเนื้อถึงตัวถึงครอบครัวอีกต่างหากนักเตะที่เติบโตมาอย่างที่เราเห็นการรำที่เราคุ้นเคยนะครับกับพวก Class of 92 หรือว่าหลายคนเรียกว่ากลุ่มลูกนกหัดบินนะครับพี่น้องเนวิลนิกกี้บัตเดวิดเบคแฮมพอสโคสหรือว่าก่อนหน้านั้นก็มีไลอันกิกส์นะครับอย่างไลอันกิกส์เนี่ยพอเติบโตมานะครับในทีมชุดใหญ่เริ่มเล่นได้สักพักตั้งแต่ทีมเยาวชนป๋าเนี่ยเข้าไปหาครอบครัวของไลอันกิกส์เลยเพราะรู้ว่าครอบครัวของกิกส์มีปัญหาพ่อแม่เนี่ยไม่ลงรอยกันหย่าร้างกันนะครับก็เลยต้องเข้าถึงนิดหนึ่งไปหาพวกคุณย่าเข้าไปดูเข้าไปเรียกว่าขาดเหลืออะไรเนี่ยเดี๋ยวทางสโมสรจัดการให้เช่นเดียวกับแกรี่เนวิลและก็ฟิลเนวิลนะครับป๋ารู้จักพ่อแม่ของสองคนนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจมากเพราะครอบครัวอบอุ่นนะครับเป็นครอบครัวนักกีฬาอย่างเดวิดเบคแฮม ก็เข้าถึงครอบครัวเช่นเดียวกันนิกกี้บัตด้วยนะครับป๋ารู้หมดว่าพื้นฐานเด็กแต่ละคนเป็นยังไงและพร้อมจะให้สนับสนุนเต็มที่ว่าเอ้ยเติบโตแล้วเด็กจะไปได้ดีไปได้สวยซึ่งนักเตะที่ผมเอ่ยมาทุกคนเนี่ยก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางทั้งนั้นอาจจะมีบางคนที่แบบมีปัญหาเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอย่างเดวิดเบคแฮมเนี่ยแต่ว่านั่นก็คืออุบัติเหตุตอนที่เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วตอนเป็นดาวรุ่งเนี่ยแต่ละคนไปได้สวยหมดเนี่ยพอได้รับการดูแลอย่างดีจากป๋าเข้าถึงครอบครัวดูแลเอาใจใส่แม้กระทั่งเวลูนี่ที่ไม่ได้เติบโตโดยตรงแต่อยู่ ภายใต้การ control ของป๋าเนี่ยป๋าก็ช่วยจัดการอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับเราเห็นกันอยู่นักเตะเหล่านี้เติบโตมามีคุณภาพประสบความสำเร็จอ่ะทีนี้เนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันน่าเสียดายนักเตะอยู่2คนถ้าหากว่าได้ป๋ามาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ยังเด็กๆมันน่าจะไปได้สวยกว่านี้คนแรกที่ผมนึกถึงเลยคือนอร์แมนไวท์ไซด์อันนี้แฟนบอลรุ่นเก่าคงน่าจะจำได้ดีไวท์ไซด์เนี่ยเติบโตมาจากครอบครัวที่ยากลำบากนะครับในยุคที่ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยกำลังอดอยากปากหมองอ่ะเขาเกิดที่เบลฟาสต์เมืองหลวงของไอร์แลนด์เหนือนะครับแล้วก็ฉายแววพรสวรรค์จนได้รับการยกย่องแล้วก็แมวมองของแมนยูไนเต็ดเนี่ยไปดึงตัวมาแมวมองคนนี้ก็คือคนที่เห็นแววของจอร์จเบสแล้วก็แซมมี่แม็กอิลลอยนะครับซึ่งเป็นนักเตะไอร์แลนด์เหนือเหมือนกันไปดึงมาเข้ามาอยู่ academy ของแมนยูไนเต็ดในปี 1978 ใช้เวลาไม่นานก็ขึ้นชุดใหญ่เขาขึ้นชุดใหญ่ในปี 1982 ด้วยวัยที่ยังไม่ถึง 17 ปีนี้ได้รับฉายาเจ้าหนูมหัศจรรย์แข็งแกร่งเร็วคล่อง skill ดีมากนะครับแล้วไม่กลัวใครไม่มีความเกรงกลัวเขาขึ้นมาชุดใหญ่แมนยูไนเต็ดในยุคที่ป๋ารอนหรือว่าบิ๊กรอนเนี่ยรอนแอตกินสันเป็นผู้จัดการทีมรอนแอตกินสันเนี่ยเข้ามาคุมแมนยูไนเต็ดในปี 1981 และหลังจากนั้นเขากล้าดันไวท์ไซด์ขึ้นมาและไวท์ไซด์ก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมโดยเฉพาะนะครับประตูในนัดชิง FA คัพปี 1985 หลายคนจำได้ดีนะตอนนั้นแมนยูไนเต็ดเนี่ยเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนและไวท์ไซด์นะครับยิงประตูชัยให้แมนยูไนเต็ดพิชิตเอเวอร์ตันคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จนะครับสร้างชื่อกระหึ่มเลยแต่ไวท์ไซด์เติบโตมาในยุคของปารอนไม่ใช่ว่ารอนแอตกินสันไม่เก่งในเรื่องแท็กติกการทำทีมนะเขาเก่งอยู่ละทำบอลบุกสนุกสนาน entertain เร้าใจแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของป๋ารอนเป็นคนที่ลักษณะออกเพย์บอยกินดื่มเต็มที่หรูหราแต่งตัวหรูอะดูดีรูปร่างใหญ่นะครับสง่างามมีความเป็นเพย์บอยเวลาคุมซ้อมเนี่ยก็นั่งอย่างเงี้ยนะครับนั่งเก้าอี้เปแบบคุมสบายๆไป ชิวๆไปในขณะเดียวกันเขาก็ดูจะปล่อยปละละเลยนักเตะนะครับปล่อยให้นักเตะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ไวท์ไซด์เองก็สนิทกับป๋ารอนและบางทีก็ไปกินดื่มด้วยกันก็มีฉะนั้นนะครับไวท์ไซด์ก็อย่างที่บอกเขาเติบโตขึ้นมาจากครอบครัวที่ยากลำบากมากๆในห้องเล็กๆประมาณไม่กี่ฟุตน่ะ3 คูณ 4 ฟุตนอนอัดแน่นกันกับพี่น้อง 3-4 คนน่ะตั้งแต่เด็กๆพอเติบโตมามีเงินมีทองมีชื่อเสียงก็ใช้อย่างเต็มที่กินดื่มอย่างเมามันกระทั่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาในปี 1986 ตอนนั้นสภาพร่างกายของไวท์ไซด์ไม่ดีละทั้งที่เพิ่งขึ้นมาตอนปี 82 ตอนนั้นเริ่มไม่ดีละทีนี้สุดท้ายป๋าก็พยายามคุยกับไวท์ไซด์เพื่อดึงกลับมาแต่นักเตะเนี่ยเปลี่ยนแปลงยากเพราะว่าเขาโตมาในยุครอนแอตกินสัน4 ปี 5 ปีเต็มๆมันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อคุยแล้วป๋าเห็นว่านักเตะไม่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มันก็ต้องแยกย้ายกันตามระเบียบนะครับหลังจากนั้นถ้าผมจำไม่ผิดปี 1989 นะครับไวไซด์ก็ถูกขายออกไปนะครับถูกขายไปให้เอเวอร์ตันแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยก็อยู่กับเอเวอร์ตัน2ปีแล้วก็ต้อง retire เลยถือว่าอายุการใช้งานนี่น้อยมากผมถึงเสียดายนี่คือเจ้าหนูมหัศจรรย์ตามที่ฉายาคุณอายอโยกนะครับคุณอายอดทองคอลัมนิสต์ยุคก่อนตั้งให้เก่งมากๆพรสวรรค์มาเต็มแต่น่าเสียดายนะถ้าได้รับการดูแลอย่างเงี้ยอย่างดีคือผมถึงบอกว่าถ้าป๋ามาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดก่อนแล้วเห็นแววไวไซด์แล้วประคบประหงมนะครับเอาใจใส่ดูแลบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้อีกคนหนึ่งนะครับที่ผมเสียดายก็คือเมสันกรีนวูดหลายคนคงรู้แล้วนะว่าบทสรุปของกรีนวูดคือแมนยูไนเต็ดไม่เอานะครับแม้ว่าจะรอดพ้นคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีลูกด้วยกันพร้อมตั้งครอบครัวแต่ว่าเขา ก็ ไม่ได้โอกาสจากทางแมนยูไนเต็ดด้วยเหตุผลเรื่องของภาพลักษณ์นะครับเรื่องของ เรียกว่าแฟนบอลผู้หญิงนักบอลหญิงผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่เห็นด้วย ที่จะให้กรีนวูดอยู่กับทีมต่อไปผมถึงบอกว่าโอเคกรีนวูดเนี่ยเป็นเด็กเงียบๆไม่ได้เที่ยวเตะไม่ได้ใช้ชีวิตสมบุกสมบันแบบนอร์แมนไวไซด์แต่สิ่งที่กรีนวูดมีคือปัญหาส่วนตัวนะครับสภาพจิตใจนะครับก็ถ้ามีเซอร์เล็กฟูสันมาเป็นผู้จัดการทีมคอยดูแลนะครับคอยเอาใจใส่นะครับรู้ว่าเอ้ยเด็กคนนี้มีจุดอ่อนตรงไหนมีปัญหาอะไรแล้วค่อยเข้าถึงอย่างเนี้ยผมว่ามันก็น่าจะพอช่วยได้รู้ปัญหานะครับว่านักเตะเป็นอะไรเป็นโรคซึมเศร้ามีปัญหาที่สภาพจิตใจเรื่องเหล่านี้ผมว่าป๋าสามารถช่วยเหลือสนับสนุนได้และทำให้นักเตะเดินไปต่อได้ในจุดที่เหมาะสมอาจจะไม่ต้องเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นจนนำไปสู่การแยกทางกันมันสูญเสียเยอะมากจากนักเตะที่มีอนาคตเป็นซุปเปอร์สตาร์ประตูซุปเปอร์สตาร์เปิดรออยู่แล้วนะครับขึ้นสู่ทีมชาติอังกฤษหรือว่าความเป็นระดับโลกแต่ไปไม่ได้ตอนนี้กรีนวูดเองนะครับก็ต้องหาที่ลงสโมสรใหม่แต่ว่าหลายลีกเองก็ไม่ต้องการต้อนรับอ่ะเพราะว่าภาพลักษณ์เขาเป็นอย่างนั้นกลัวภาพเสียอย่างไปซาอุดิอาระเบียซาอุเองก็มีภาพนะครับพวกตะวันตกก็มองว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับอย่างเนี้ยแล้วเขาเคยถูกข้อหาทำร้ายร่างกายผู้หญิงทำร้ายแฟนสาวมาทางนั้นก็ไม่ต้องการอาจจะต้องไปลีกในยุโรปตะวันออกมีข่าวว่าสโมสรแห่งหนึ่งในลีกอัลเบเนียอาจจะดึงตัวไปนะครับจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าแน่นอนอนาคตมันดับวูบเลยแทนที่จะประสบความสำเร็จในเวลานี้ผมก็เลยมองนะอย่างที่บอกถ้ามีป๋านะครับไม่ว่าไวไซด์ไม่ว่ากรีนวูดถ้ามีป๋าดูแลมันก็คงจะดีกว่านี้นะครับเรื่องนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันได้ ถือว่านั่งคุยกันสบายๆนะครับอ่ะก่อนจากกันผมอยากจะฝากนิดนึงเพราะว่าในช่วงวันที่ 25 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคมนะครับผมกับคุณเต็กบางจากเนี่ยนัดกันนะครับรำลึก 20 ปีอังกฤษที่ผมเคยไปจำการที่นั่นด้วยกันสมัยเป็นนักข่าวของ siamsport เราจะจัดทัวร์นะครับไปดูฟุตบอลแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่แอนฟิลด์ผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆที่สนใจนะครับไปร่วมทริปกับเราติดทัวร์ทราเวลนอกจากไปดูฟุตบอล 2 คู่แล้วเรายังพากินเที่ยวแบบครบสูตรนะครับนอนโรงแรม 4 ดาวในเครือมาริออตนะครับที่แมนเชสเตอร์บินเอมิเรตนะครับหรูหรานั่งสบายไปเที่ยวเมืองยอร์กไปเที่ยวเชสเตอร์ช้อปปิ้งพร้อมอาหารการกินดีแน่นอนเราพาไปกินร้านสเต็กชั้นนำที่ลิเวอร์พูลด้วยนะครับเป็น Brazilian steak ไปเที่ยวอย่างคุ้มค่าหลังอาหารมื้อเย็นก็มีการจัดทริปพิเศษให้ด้วยไปตะลุยราตรีแมนเชสเตอร์กันกินดื่มพร้อมสับนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ตามรายละเอียดนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมใน EP นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ